บิ๊กต่ายไม่หวั่นบิ๊กโจ๊กร้องปปช.พร้อมรับผลทุกอย่าง บิ๊กต่ายไม่หวั่นบิ๊กโจ๊กร้องปปช.ไม่มองถูกเช็คบิลลั่นเกิดมาทุกคนต้องตายพร้อมรับผลทุกอย่างยันไม่มีสัญญาใจเป็นผบ.ตำรวจบอกแม้แต่คิดก็ไม่เคยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศ บกทพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบ.ตำรวจกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจจะไปร้องปปช.ประเด็นการใช้อำนาจหน้าที่มิชอบเซ็นให้ออกจากราชการไว้ก่อนในช่วงเป็นรักษาราชการแทนผบ.ตำรวจว่าเพิ่งทราบจากสื่อว่าจะมีการไปฟ้องตนที่ปปช.ก็ถือเป็นสิทธิ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งขณะนี้ตนปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผบ.ตำรวจแล้วแต่ในกระบวนการพิจารณาเป็นเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วจากนี้ก็รอผลการพิจารณาส่วนที่มองว่าคำสั่งดังกล่าวขัดพรบตำรวจแห่งชาติในปัจจุบันนั้นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่ามีนักกฎหมายออกมาแสดงความคิดเห็นตีความมุมมองที่แตกต่างกันไปตนก็รับฟังพวกเราคงได้ยินได้ฟังในเรื่องที่ว่าสิ่งนั้นมิชอบสิ่งนี้ไม่ถูกต้องแต่มีท่านใดได้พิจารณาถึงข้อเท็จจริงบ้างหรือไม่เรากำลังคิดว่าคำสั่งนี้ไม่ถูกต้องขัดกฎหมายตรงนี้ใช้กฎหมายเก่าแต่อย่าลืมว่าพรบตำรวจแห่งชาติเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตนได้ดำเนินการตามพรบที่เกี่ยวข้องการนำกฎหมายปี หกห้า มาใช้ถือว่าเป็นฐานแต่ในข้อเท็จจริงมีใครหยิบตรงนี้ขึ้นมาพิจารณาหรือไม่ในเรื่องพฤติกรรมความร้ายแรงแห่งคดีประกอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเมื่อถามว่าสำนักงานกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นมาแล้วว่าการออกคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ถูกต้องพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตนไม่มีความเห็นเรื่องกฤษฎีกาซึ่งกฤษฎีกาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของนายกรัฐมนตรีถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ขึ้นตรงต่อนายกเช่นกันความเห็นใดที่เป็นข้อผูกพันทางกฎหมายทุกหน่วยย่อมถือปฏิบัติแต่ข้อสังเกตเราก็รับไว้ก็ต้องมาดูว่าสามารถทำได้หรือไม่เมื่อถามย้ำว่าในช่วงที่เป็นรักษาการผบ.ตำรวจเชื่อว่าคำสั่งที่เซ็นออกไปถูกต้องครบถ้วนแล้วใช่หรือไม่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าครับถือเป็นช่วงจังหวะที่ผมมารักษาการทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเป็นช่วงที่ผมอยู่ในจุดนั้นพอดีเป็นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้ดุลพินิจพิจารณาจากข้อเท็จจริงประกอบข้อกฎหมายประกอบระเบียบคำสั่งกฎกตร.ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบแล้วดังนั้นผมจึงบอกว่าขอให้ดูข้อเท็จจริงอย่ามุมมองเพียงแค่ว่าอันนี้ผิดหรือไม่ผิดและเป็นสิทธิ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่จะบอกว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานซึ่งจะพิจารณาได้ว่าคำสั่งนี้ถูกต้องหรือไม่อยู่ที่องค์กรอิสระและคณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อถามว่ากรณีที่นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีระบุว่าให้มาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตัวท่านกลับถูกฟ้องคิดว่าสถานการณ์ภายในของตำรวจจะสงบหรือไม่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตนในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาการมีหน้าที่รับคำสั่งมาทำงานก็ทำงานไปและทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่ตอนนี้เป็นรองผบ.ตำรวจรับหน้าที่ดูแลป้องกันและปราบปรามตนก็เห็นว่าตำรวจร่วมมือร่วมแรงกันทำงานส่วนประเด็นอื่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก็ย่อมมีการวิพากษ์วิจารณ์ถือเป็นเรื่องปกติตนคิดว่าความขัดแย้งคณะกรรมการชุดของนายฉัตรชัยพรหมเลิศชัดเจน โดยนายวิษณุออกมาแถลงว่ามีความขัดแย้งภายในตำรวจจริงและเมื่ออพลตต่อศักดิ์กลับมาก็ไม่ได้ปรากฏเรื่องที่ต้องขัดแย้งถึงแม้ว่าจะมีรองผบ.ตำรวจท่านใดกลับมาอีกก็เป็นเรื่องที่ต้องให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการกล่าวหาและหลักฐานต่างๆให้เคลียร์ใครกลับมาผมก็พร้อมจะทำงานเป็นรองผบ.ตำรวจในหน้าที่ที่รับมอบหมายส่วนใครจะฟ้องร้องก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็เป็นสิทธิ์แก้ต่างไปเมื่อถามว่าที่ระบุว่าทำตามหน้าที่ในช่วงรักษาการแต่ขณะนี้ท่านกำลังจะโดนเช็คบิลพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตนไม่ได้เคยคิดว่าถูกเช็คบิลบอกแล้วว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านที่จะดำเนินการทั้งทางกฎหมายและวินัยกับตนได้อยู่แล้วแต่ตนได้ถือปฏิบัติอยู่บนความสุจริตเป็นที่ตั้งและตนทำเพื่อองค์กรซึ่งต้องดูเรื่องกฎหมายข้อเท็จจริงระเบียบคำสั่งมาประกอบแล้วส่วนอะไรจะเกิดขึ้นกับตนก็พร้อมรับเมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะได้เป็นผบ.ตำรวจคนต่อไปพลตำรวจเอกกิตติรัตน์หัวเราะพร้อมทั้งระบุว่าอย่าใช้คำว่ามั่นใจแม้แต่คิดยังไม่เคยและไม่มีสัญญาใจอะไรและไม่เคยคิดเรื่องนี้คิดอย่างเดียวว่าได้รับหน้าที่อะไรก็ทำอย่างนั้นเมื่อถามว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเหมือนท่านตายเดี่ยวในรอบนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์หัวเราะพร้อมทั้งระบุว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตายไม่มีใครหลุดพ้นความตายเป็นธรรมะอย่างหนึ่งดังนั้นเมื่อความตายมาเยือนเราต้องพร้อมที่จะรับความตายแต่เราอยู่ในพื้นฐานความสุจริตใจ และความโปร่งใสผมปฏิบัติตามหลักนิติธรรมเพื่อองค์กรดังนั้นก็พร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถามว่าในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่จะมีการประชุมกตร.โดยมีนายกเป็นประธานกังวลอะไรหรือไม่เพราะจะมีการนำประเด็นดังกล่าวมาพูดคุยด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตนทราบว่ามีประชุมกตร.และก็ทราบวาระการประชุมแล้วแต่ขออนุญาตไม่พูดถึงเพราะเป็นเรื่องของการประชุมส่วนที่ประชุมจะอภิปรายหรือมีความเห็นอย่างไรก็สุดแท้แต่กตร.แต่ละท่านจะพิจารณา